สวัสดีครับ ผมสุทธิชาตินะครับคอลัมนิสต์สปอร์ตพูลและสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับวันนี้เราเจอกันวัน จันทร์ที่ 16 กันยายนนะครับซึ่งโปรแกรมฟุตบอลวันนี้มีความเข้มข้นน่าติดตามนะครับแม้จะลดความหนาแน่นลงวันนี้ครับผมจะโฟกัสไปที่การวิเคราะห์นะครับใน 2 คู่หลักศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีและพรีเมียร์ดิวิชั่นไอร์แลนด์รวมถึงแนะนำฟุตบอลยิงกันเยอะอีก 1 คู่นะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณและก็แนะนำนะครับกลุ่มฟุตบอล VIP 911 Sport Club กลุ่มฟุตบอล VIP นะครับที่มีทัศนะฟุตบอลทั่วโลกคัดมาแจกกันให้แบบจัดเต็มเข้ามาในกลุ่มได้ตามลิงก์ที่ปักหมุดเอาไว้ในทุกช่องทางนะครับวันนี้ครับคู่แรกไปกันที่กัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับเป็นการเจอกันระหว่างราซิโอพบกับเวโรนาอันดับบนตารางและผลลัพธ์การแข่งขันเจ้าถิ่นอาจจะเป็นรองนะครับแต่ถ้าเจาะลึกรายละเอียดแท็กติกการเล่นต้องบอกนะครับว่าอินทรีฟ้าขาวของกุนซือใหม่มาโกบาโรนีพวกเขาเล่นเกมลุกได้ดุดันอันตรายมากขึ้นนะครับและนักเตะกองหน้าอย่างบูรายเดียกับวาเรนตินกาสเตยานอสต้องบอกนะครับว่าเป็นทีเด็ดสามารถสร้างความแตกต่างชงเองกินเองได้วันนี้เล่นต่อหน้าแฟนบอลนะครับรับมือกับทางเวโรนาซึ่งอันดับและฟอร์มการเล่นอาจจะดูดีกว่านะครับแต่ถ้าเจาะลึกรายละเอียดการเล่นเวโรนายังมีปัญหาเกมรับนะครับและแท็กติกการทำทีมของกุนซือปาโบซาเลติเนี่ยกองหลังก็ไม่ค่อยน่าไว้ใจนะครับวันนี้มาเยือนกรุงโรมดูแล้วภายใต้รูปเกมที่เปิดแรกกันนะครับซื้อใจเกมรุกความดุดันของทางเจ้าถิ่นนะครับสุดท้ายเชื่อว่าราซิโอมีโอกาสคืนความมั่นใจด้วยการเอาชนะได้เชียร์ราซิโอนะครับในคู่นี้ส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ดิวิชั่นไอร์แลนด์นะครับเป็นการเจอกันระหว่างเกาเวพบกับแชมล็อกโรเวอร์อันดับบนตารางตอนนี้ติดกันนะครับและทั้ง2ทีมยังต้องรุ้นโควต้าฟุตบอลยุโรปนะครับเกาเวฟอร์มช่วงหลังอาจจะดูดีกว่าและเล่นต่อหน้าแฟนบอลนะครับแต่วันนี้เจอกับทางแชมล็อกซึ่งในแง่ของศักยภาพความเก่าเกมพวกเขามีมากกว่านะครับและล่าสุดกลับมาชนะแล้วทำให้เรียกคืนความมั่นใจกลับมาได้เยอะรวมถึงตอนนี้สมาธิหลักกลับมาเน้นในลีกเต็มตัวนะครับแม้จะมาเยือนนะครับแต่ดูแล้วภายใต้รูปเกมที่สูสีเต็มไปด้วยความกดดันซื้อใจความแน่นอนความเขี้ยวของทางแชมป์หลอกนะครับเชื่อว่าอย่างน้อยจะไม่แพ้นะครับและมีโอกาสเฮเต็มด้วยการบุกมาเบียดเอาชนะได้ถือห่างเชียร์แชมป์หลอกนะครับแล้วก็ปิดท้ายครับไปกันที่ฟุตบอลยิงกันเยอะผมแนะนำ1คู่นะครับในศึกซุปเปอร์ลีกาเดนมาร์กนะครับเป็นการเจอกันระหว่างนอร์เชลรันพบกับแรนเดอร์ทั้ง2ทีมสไตล์การเล่นชอบเปิดแรกกันอยู่แล้วนะครับและเกมรับค่อนข้างปลอดเพราะฉะนั้นวันนี้มาเจอกันเองแบบนี้ดูแล้วซัดรวมกันถึง3หรือว่า4ประตูได้เชียร์ยิงกันเยอะคู่ระหว่าง นอเชรันพบแรนเดอร์นะครับวันนี้ครับ3คู่ในคลิปนี้ฟุตบอลคืนวันจันทร์นะครับเชียร์ราซิโอเชียร์แชมล็อกและยิงกันเยอะคู่ระหว่างนอเชรันพบแรนเดอร์ทิ้งท้ายนี้ทุกท่านเชียร์ทีมไหนกันบ้างนะครับในฟุตบอลคืนวันจันทร์นี้เข้ามาคอมเมนต์แชร์กันได้นะครับและขอให้เชียร์บอลกันแบบมีความสุขเฮงๆรวยไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ